ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะคลิปเมื่อกี้คุณครูเต้นเพลงอะไรนะ เพลงรำวงวันสงกรานต์ค่ะ เพราะวันนี้เราจะเรียนกันในหน่วย วันสำคัญประเพณีไทยและวันสากล กิจกรรมแรกของเราในวันนี้ชื่อกิจกรรมก็คือ รดน้ำสงกรานต์ค่ะ ตามที่เราทราบโดยทั่วกันนะคะ วันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยจะตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกๆปีนะคะ วันสงกรานต์จะแบ่งออกเป็น สาม วันค่ะ วันแรกวันที่ สิบสาม เมษายน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันมหาสงกรานต์ วันที่สอง วันที่ สิบสี่ เมษายน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันเนาหรือวันครอบครัวค่ะ วันที่สาม วันที่ สิบห้า เมษายน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันเถลิงศกหรือวันที่เริ่มพุทธศักราชใหม่นะคะ กิจกรรมที่เราจะทำในช่วงสงกรานต์นะคะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรในตอนเช้า การขนทรายเข้าวัดเพื่อไปก่อเจดีย์ทราย การส่งน้ำพระสงฆ์ การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ อย่างเช่น ปู่ย่าตายาย หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ของเราก็ได้นะคะ และการทำความสะอาดบ้านของเราค่ะ การทำความสะอาดบ้านของเราถือว่าเป็นวันดีนะคะ เป็นวันเริ่มต้น เป็นวันปีใหม่ของไทย เริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ของไทยนะคะ อ่า จะถ้าเราทำความสะอาดบ้านก็จะส่งผลให้เรามีความสุขความเจริญทั้งเราและคนในครอบครัวของเรานะคะ และก็จะมีการ สาดน้ำปะแป้งกันนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รู้ความสำคัญและกิจกรรมที่เราทำในวันสงกรานต์แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ในหนังสือของเรานะคะ ในหนังสือของเราเป็นภาพอะไรคะ ภาพน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายกำลังรดน้ำขอพรปู่ย่าตายายหรือว่าพ่อแม่นั่นเองนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆดูในภาพคำสั่งให้เด็กๆทำอะไรคะ ระบายสีภาพใช่ไหมคะ ดังนั้นให้เด็กๆลงมือระบายสีภาพให้สวยงามได้เลยค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ค่ะสำหรับกิจกรรมที่สองของเราในวันนี้นะคะชื่อกิจกรรมก็คือวันลอยกระทงค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะทำไมเราจะต้องมีวันลอยกระทงและวันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไรบ้าง วันลอยกระทงนะคะมีมาตั้งแต่โบราณเลยนะคะจะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันเพ็ญนั่นเองนะคะ วันนี้พระจันทร์จะสวยมากเลยบวกกับช่วงนั้นนะคะจะเป็นฤดูน้ำหลากน้ำจะล้นเต็มสองตลิ่งเลยนะคะเต็มสองฝั่งแม่น้ำเลยทำให้แสงจันทร์ที่ส่องลงมาที่พื้นผิวน้ำเป็นแสงสวยงามระยิบระยับเลยนะคะ กิจกรรมที่เราจะทำกันในวันลอยกระทงนะคะก็จะเป็นการประกวดกระทงการประกวดนางนพมาศ การลอยกระทงนะคะเป็นการลอยความทุกข์ความโศกลอยโรคภัยไข้เจ็บออกจากตัวเราไหลไปกับแม่น้ำเลยนะคะและเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราได้นำน้ำมาใช้มาดื่มและขอขมาที่เราได้นำ ขยะสิ่งปฏิกูลทิ้งลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ หลังจากที่เรารู้ความหมายและความสำคัญของวันลอยกระทงแล้วนะคะเด็กๆมาดูที่ในภาพของเรานะคะในภาพของเราเป็นภาพของน้องผู้ชายและคุณแม่ใช่ไหมคะกำลังจะลอยกระทงกันเลยคำสั่งให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะใช่ไหมคะและระบายสีภาพดอกไม้ในกระทงให้สวยงามรอยปะจะอยู่ที่กลีบใบตองนะคะให้เด็กๆลากเส้นให้เรียบร้อยและระบายสีดอกไม้ที่อยู่ในกระทงให้สวยงามได้เลยค่ะ
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส ปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ไปแล้วปีเก่ายิ้มแต่เช้า ปีใหม่หน้าจะแลมแจ่มใสใจมุ่งมั่นไว้รักใครเจ้าจร
การตักบาตรทำบุญเพิ่มความอุ่น กมลด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรีด้วยบุญกุศลทุกคนจึงเปรมปรี
ค่ะสำหรับสองกิจกรรมที่ผ่านมาเป็นกิจกรรมของประเพณีไทยเรานะคะ ชื่อกิจกรรมก็คือ วันสงกรานต์และวันลอยกระทงค่ะ ส่วนวันนี้จะเป็นกิจกรรมวันสากล ชื่อกิจกรรมก็คือ วันปีใหม่ของขวัญปีใหม่ค่ะ วันปีใหม่ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Happy New Year นะคะ วันปีใหม่จะตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปีนะคะ ในวันปีใหม่เราจะมีกิจกรรมก็คือ การแลกของขวัญ การมอบสิ่งของต่างๆ ให้คนที่เรารัก การเขียนการ์ดอวยพรให้แก่กันนะคะ และการจัดงานสังสรรค์ปาร์ตี้ในวันปีใหม่ค่ะ เด็กๆ ย้อนมาดูในภาพของเราเนี่ยนะคะ ในภาพของเรามีรูปอะไรบ้างคะ มีรูป เค้ก รูป น้องหมี รูปการ์ดอวยพรและกล่องของขวัญใช่ไหมคะอ่าคำสั่งให้เด็กๆลากเส้นภาพที่เหมือนกันใช่ไหมคะ ภาพที่เหมือนกันก็คือ ภาพเค้กก็ต้องคู่กับเค้ก น้องหมีก็ต้องคู่กับน้องหมี การ์ดอวยพรก็ต้องคู่กับการ์ดอวยพร และกล่องของขวัญก็ต้องคู่กับกล่องของขวัญนะคะ เด็กๆเห็นแล้วยังคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆเห็นแล้ว เด็กๆก็ลากเส้นภาพที่เหมือนกันไปหากันได้เลยนะคะ ในส่วนท้ายคลิปของเราในวันนี้นะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ คุณครูก็จะวานให้ผู้ปกครองช่วยอัปเดตผลงานของเด็กๆให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็หมดเวลาลงแล้ว คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย